เป้าเข้าโกบาวแดงเชียร์
ตัวแทนแต่ละทีมนะครับติดต่อที่เขามีช่องนะครับเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเปิดตัวได้เปิดตัวมาเลย
ฝากติดตามได้นะครับผม
ขอเสียงให้พี่ต้นหน่อยเร็
สวยไหมครับพี่
ว เนี่ยรักทุกคนนะจ๊ะรักทุกคน นะจ๊ะคุณไม่คุณบอสคุณเยอะนะจ๊ะนะจ๊ะ
บาวแดงคิก
โอ้ย
ที่ซ่อมมาที่ซ่อมนะเดียว
ช่วงนี้ให้พักเบรกเติมความชื้นสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันในรอบต่อไป
ได้แล้วครับ
ซ้ายด้านขวาด้านไหนๆ
อันนี้
ตอนนี้กิจกรรมด้านตรงนี้นะคะใกล้เริ่มขึ้นแล้วกับนี้เลยค่ะการแข่งขันฟาดแข้งค่ะ
ครับผม
โอ้
มันจะไม่เจ็บเลยนะครับผม
อะไรนะคะ
ฟาดแข้งเนี่ย
ไม่เจ็บอย่างแน่นอนวันนี้บอกเลยว่ามีเงินรางวัลให้ร่วมสนุกอย่างแน่นอน ไหนที่คว้าแชมป์ไปจะได้เงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทและถ้วยนี่เลยถ้วยรางวัลของเรานะคะ
ครับผม
วันนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะกับงานของคาราบาวแดงจ้า เอาละค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราเริ่มเตรียมตัวนะคะปล่อยนักกีฬาลงสนามส่งหน้าที่นี้ต่อให้กับโค้ชแท็กได้เลยค่ะ
อันนี้ซ่อม
อันนี้ซ้อมใช่ไหม
คุณพี่พร้อมนะครับผม โอ้โห ทีมงานพร้อมนะครับผม นักกีฬาพร้อมนะครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแข่งขันนะครับผมแม่นเป้าเข้าโกบาวแดงคิก
เย้
วันนี้ใครจะได้ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลไปครอบครองนะครับผมตอนนี้นักกีฬาพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ในสนามเลยจ้า นักกีฬาทั้ง6ทีมของเรานะครับผมประจำตำบลทุ่งกุลานะครับผมน้องสาวแดงป้ายแล้วไปเลย น้องออยยืนเป็นหลักนะจ๊ะ ไป ไอ้ตอนนั้นนะครับเดินไปเลยครับผม กระโปรงน้องสาวแดง กระมือหมดแล้ว โอเค โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปหมู่ร่วมกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวน้องสาวแดงนั่งได้ไหม
เออ เอาก็วางให้เขาตัว
เอาแต่ละทีมนะ ทีมที่หนึ่งแล้วทีมงาน อีกสักครู่เดียวนะครับผมน้องสาวแดงถือได้ไหมเอ่ย ลมแรงประนิดได้ครับผมพี่ย่อตามลำดับผมจะได้เห็นคนข้างหลังนะย่อคนที่หนึ่งย่อคนที่สองกันหยิบเรื่อยๆ
ให้ลงไปบนน้ำ นี่
ย่อ ขอเสียงโป้งก้อยเลยครับผมโป้งก้อยแล้วโป้งก้อย
โอ้ ย
ได้ไหมครับ
ได้ครับสวย
โอเคนะครับผมสวยครับ
เอ สวยสวย
โอเคครับผมหนุ่มมาแดงลิลลี่ครับผมขอซาวลงนะครับผมไอโรแม่นมกติกาการแข่งขันในวันนี้ผมเราจะหาทีมชนะเลิศเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นโดยแต่ละทีมจะมีหมายเลขนะครับผมหมายเลขหนึ่งยกมือเลยครับ
แม่นแม่นอยู่ใส่วะ
หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5ตามลำดับดูรอบแรกนะผมรอบแรกเราจะแข่งทั้งหมด
ข้อยบ่เคยเห็นนำเขา
2 หมายเลขของแต่ละทีมเราจะสะสมคะแนนนะผมแล้วเราจะพักเบรกแล้วมาต่อที่หมายเลข 3 4 5นะครับผมเราจะเตะสะสมคะแนนไปเรื่อยทีมไหนที่ได้คะแนนรวมเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้นะผมแต่ถ้ากรณีที่มีทีมที่คะแนนเท่ากัน2ทีมขึ้นไปเราก็จะจับมาชิงชนะเลิศในรอบน็อกเอาท์นะครับผมเข้าใจกติกานะครับผมเข้าใจยกมือเลยครับ
ข้อยเฮ็ดบ่เป็น ข้อยยังบ่ทันได้อยู่
พร้อมทุกท่านนะครับผมพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม ถ้าพร้อมแล้วหมายเลข1ด้านหน้าเลยจ้า หมายเลข1คุณพี่ต่อเหมือนเดิมนะหมายเลข1เรียงลำดับเหมือนเดิมนะครับผมคุณพี่หมายเลข2 3 4 5เดี๋ยวยืนเป็นกำลังใจด้านหลังเลยนะครับผมต่อแถวเหมือนเดิมนะครับรูปจะได้ออกมาสวยๆเราจะถ่ายลงเฟซบุ๊กนะครับผม ส่งไปทั่วโลกเลยเดี๋ยวขออธิบายคะแนนกติกานะครับผมเราจะมีเป้าทั้งหมด4เป้านะครับผมโดยแต่ละเป้าจะมีคะแนนนะครับเป้าล่างสุดด้านขวามือ1คะแนนซ้ายมือ2บนซ้าย3บนขวา5คะแนนนะผมเราจะแข่งขันนะครับผมโดยหมายเลข1ของแต่ละทีมก่อนเลยนะครับผมดูคะแนนครับผมขออภัยด้วยจ้ะทีมที่1นะครับผมรวมเพื่อนครับรวมเพื่อนนะครับผมน้องบอลนะครับผมพร้อมไม่พร้อมครับผม
บ่แล้วบ่ได้พกแล้ว
มีนักกีฬาในดวงใจไหมครับผมพร้อมไหมนะครับ มีนักกีฬาในดวงใจไหมที่ชื่นชอบ
วัยรุ่น
น้อยรุ่นทีมชาติอะไรครับผม แมนยูอ๋อ
ไม่ใช่รถถังนะ
มาขึ้นแมนยูชนะมา3-0พอเลยป่ะ
เอาสามแต้มเลยวะ
นะครับผม ก่อนที่จะยิงทุกครั้งเราจะพูดสโลแกนว่าบาวแดงกิ๊กนะครับผมบอกผู้แข่งขันทุกท่านนะครับบาวแดงกิ๊กแล้วเราก็จะยิงปุ๊บ
สามหนึ่งสามแต้มเลยวะ ถ้าพร้อมแล้ว ดีอยู่บ่
แล้วเราก็จะมาดูว่าเข้าหรือไม่เข้าได้คะแนนไม่ได้คะแนนนะครับผมหมายเลข1พร้อมนะครับผมพร้อมยิงเลย โอ้ ยังไม่มีคะแนนนะครับผม มาต่อกันหมายเลข1ของทีมรวมเพื่อนครับผมทีมที่2นะครับผมทีมไร้เพื่อนพี่ บู
เอาละครับประธานสโมสรเราไปเลยนะครับ
รออ่านดีกว่า พี่บูนะครับผม
ประธานสโมสรเราไปเลยนะครับผม
มีนักกีฬาที่ชื่นชอบในเดินไกลไหมครับผม
ธินกรร้อยท่าครับ
ที่นครร้อยด้านะครับผมโอ้โหไม่ทันเลยครับผม
นะสามารถพยากรณ์หรอ
นักกีฬาเนาะไอ้มักทีมไหนสโมสรไหนบริเชียไปเลยนะครับผม
ทีมชาติไทยนะ
แมนยู บอลเชียเลียวพูลกับบอเชีย การท่าเรือ ก่อนยิงนะครับผมคุณพี่ต้องพูดว่า
บาวแดงคิก
พร้อมแล้วยิงเลยโอ้ ยังไม่เข้านะครับผมลืมลูกบิดอันนี้รอบแรกนะผมรอบที่2นะครับผมหมายเลข2คิดท่าไปเลยแต่ละคนต้องมีท่าก่อนจะยิงนะครับผม
ใช่แล้วขอท่าประจำตัวนะครับแต่ละคนด้วยนะครับขอทีมต่อไปเลยนะครับจากทีม
เร็ว
เพิ่นลืมนกหวีดเป่านกหวีด
อ๋อกรรมการขออภัยด้วย
รอบต่อไป
โอเคไอ้สัตว์โลกค่ะน้องวันพร้อมนะครับผม
ทีมรวมเพื่อนนะครับมาจากหนองบอนนะครับผมพร้อมหรือยังครับ
ไม่ดังนะผมไม่ให้ยิงนะพูดดังๆครับผม
บาวแดงคิก
โอ้ยยังไม่เข้าเหมือนเดิม
กำลังจะเยอะนะครับที่หนุ่มมาแดง
เอ้ยก็ยังไม่เข้านะผมมาทีมที่3แล้วผมแดงครับผม
ทีมที่3นะครับ
รวยเพื่อนคุณพี่น้ำครับ
รวยเพื่อนนะครับทีมรวยเพื่อน
ไอ้นี่ยังก่อนที่ยิงนี่ยังสิบปอวะ มอมี
ขอท่าประจำตัวน้องน้ำหน่อยนะครับท่าประจำตัว
เราจะเริ่มต้นที่หมายเลข2ของแต่ละทีมเตรียมท่าไว้เลยครับเราจะมีท่าก่อนยิงนะท่าประจำตัวนะครับผมนักเตะที่ชอบในดวงใจครับ
ลืมเอาให้
ทีมชาติไหนครับ
ขอบคุณไลฟ์สดนะครับจากทีมงานไลฟ์สด
เนเธอร์แลนด์นะผมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชอบป่ะเนี่ย พร้อมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วยังไม่มีใครได้คะแนน
ยัง
ยังไม่เข้านะครับผมดูมาแดงครับผม
ยังอยู่ที่หนึ่งแรกในรอบแรกนะครับผม
ตอนนี้ทีมที่4เลยครับ
แล้วพูดถึงดวงดารานะครับทีม
ดวงดาราคนแรกชื่อคุณพี่
คุณพี่ต้นมาเลย
ต้นมาเลยครับ
ต้นก่อนเลยนะครับคนแรกครับขอสลับเป็นน้องอะไรครับน้องโต๊ดนะคนที่ห้ามาเลย
ไอ้มันใจว่าวันจีได้จังเดียว
ประมาณ18ครับ
18แต้มยิ่งเหนือแล้ว18 5 5 5 3
ใช่ครับยิงมามันต้องแบ่งเป็น2ลูกไง
บอกพี่ยังไงเดี๋ยวจะจีบแล้วอันนี้เรื่องเร่งเบอร์ไหน
ขอทีมในดวงใจนะครับพี่โต๊ดขอทีมในดวงใจหน่อย
ทีมในดวงใจครับผม
ลิเวอร์พูลครับ
โอ้โหเพิ่งตีเสมอไปนะโอ้โห
เดี๋ยวก่อนจะยิงถามให้ชื่นใจหน่อยครับผมเครื่องดื่มคาราบาวแดงของเราตอนนี้ขวดละกี่บาทครับผม
10 บาทครับ
10 บาทเท่าเดิมรับไปเลยนะ
12ไม่แดงไม่แดงไม่แดงไม่ได้12เลย
กรรมการอย่าโหดร้ายนะ10 บาทนะ10 บาทนะใครบอก12โดนไล่ออกจากสนาม
คุณพี่โต๊ดพร้อมนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว
บาวแดงคิกครับ
โกหรือไม่โกโกหรือไม่โกโกโก ป้ายหักไปเลย
ต้น
หักไปแล้วครับป้ายตอนนี้
เกือบแล้วนะครับผมเกือบหักนะครับผมป้ายเกือบหักนะครับผม
โอ้
ไปเข้ามาต่อที่ทีมที่5เลยครับผม
ทีมที่5ทีม
ถ้าได้5แต้มเราจะ
นะครับ
แต้มทันทีนะครับผมถ้าพูดผิดนะครับผม
ซื้อทีมจากทีม
ครับผมถามอยู่ในทีมหยัง
กระจากทีมหยัง
คุณรู้เรื่องเลยเนี่ย
ทีมหยัง
ผมถามคุณว่าทีมต่อไปชื่อทีมอะไร
กะซื้อทีมเขาซื้อว่าจากทีมหยัง
อ๋อเดี๋ยวผม จังยังว่าไอ้นี่กันแล้วเนี่ยไอ้ซื้อมาไหมครับ
ชัดเจนครับ
ตั้งเจนนะครับผมคุณพี่ครับผมมีนักกีฬาที่ชื่นชอบในดวงใจไหมครับ
เดวิดเบคแฮม
เดวิดเบคแฮม
ว้าว
ตำนานทีมชาติอังกฤษหมายเลขกิจนะครับ
ใช่แล้วครับชอบตำนานผมเลยผมชอบเขาทราย
คุณพี่ลงเล็งกี่แต้มครับผม
เล็งไว้กี่แต้มครับ
เล็งแต้ม
5ครับ
5แต้มนะครับ
พร้อมพร้อม
จะ go หรือ no go พร้อมแล้วบาวแดงคิก
บาวแดงคิก
โอ้โหโอ้โหนกล่วงแล้วไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
บอลไม่เห็นแล้ว
รอบที่1หมดไปแล้วนะครับยัง
เหลืออีกหนึ่งทีมนะครับผม
อีกหนึ่งทีมทีม
ช้างน้อยโอ้ซื้อมันแต่แซ่บนะช้างหน่อยนะ
ไอ้หน่อยมัน อันนี้
ชื่อทีมครับแต่ไม่น้อยนะไม่น้อยครับ
ที่มันเตือนว่า ไอ้ชื่ออะไรครับ ซื้อสั่งเลย มาหน่อยเลย
จากน้องช้างนะครับ
ยังไม่มีใครได้คะแนนผมที่ยิงเข้าจะเป็นผู้นำนะครับผมในครั้งนี้เลยผมมีสิทธิ์เข้าใกล้เงินรางวัล
ใช่แล้วครับ
2,000 บาทนะครับ
คนแรกในรอบแรกนะครับผมจะโกหรือโนโกพร้อมแล้วพูดคำว่า
บาวแดงคิก
มันต้องมีแน่หน่อยล่ะมันต้องมีแน่หน่อยยังไม่ว่าหน่อยโอ้
ยังไม่มีคะแนนนะครับทั้ง6ทีมในรอบแรกนะครับ
รอบแรกขอสรุปคะแนนก่อนนะครับผมยังไม่มีทีมไหนที่มีคะแนนเลย
ยังไม่มีคะแนน รันต่อกันเลยนะครับพี่หนุ่มมาเลยครับผมเดี๋ยวกันมาแล้ว
พี่ต้นไปเลี้ยงไม่ใช่พี่ต้นนี่นะ
ใบแดงหายเลยใบแดงหายเลย บาวแดงคิกนะครับพี่นะ
บาแดงคิกนะจ๊ะ
ไม่ใช่ บาวแดงคิกนะครับ
ถ้าได้5แต้มเราจะตัด6แต้มทันทีนะครับผมถ้าพูดผิดนะครับผม
พร้อมแล้วพูดคำว่า
คาราบาวคิก
เอ้ย ยังไม่มีทีมไหนที่นำไอ้
ทีมต่อไปรวมเพื่อนมาเลยครับหมายเลข3ของทีมรวมเพื่อน
รวยเพื่อน
นะครับรวยเพื่อน
สรุปคะแนนรวมเพื่อนยังนำอยู่ที่2คะแนนนะผมตอนนี้รวยเพื่อนเลือกหมายเลข3คุณพิสุทธิ์นี่ถอดเลือกเรียบร้อยแล้ว2แต้มเพื่อเสมอ3แต้มเพื่อขึ้นนำ5แต้มเพื่อขึ้นนำครับผมมั่นใจแค่ไหนครับผม
มั่นใจว่าครับแล้วว่ะ
เราขึ้นเยอะ มั่นใจดีว่ามั่นใจดีว่า2แต้มเพื่อตีเสมอนะครับผม3เพื่อนำ5เพื่อนำผมพร้อมไหมครับผม
พร้อมแล้วพูดคำว่า
คาราบาวคิก
Go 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 go
เสมอมาแล้ว2คะแนนครับ
หมายเลข3ของทีม
รวมดารา
รวมดารา
เลข3มาเลยครับ
พร้อมไหมครับผม
ขอท่าเราลองประจำตัวสักท่าหนึ่งครับรูปหล่อครับ
พี่จะเห็นยิ่งไปเลยล่ะคนละคนปะเอาคนละคนพี่แฝดปะ
โอ้ยผมมีครับ
ผมมีอ๋อหนาด้วยกันนะเสื้อเอาส่งผมด้วยกันเลยโอเคนะครับ เอาจะจำดิ เอา2ก่อนเอาไปเสมอเนาะถ้าพร้อมแล้ว
พูดคำว่า
go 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 โอ้
ได้แล้วนะครับสรุปคะแนนนะครับตอนนี้ก่อนที่เลนที่ต่อไปมี2คะแนนอยู่ทั้งหมด3ทีมนะครับ
ครับผม
รวมเพื่อนรวยเพื่อนแล้วก็รวมดารา จากทีมหยัง
จากทีมหยังเนาะ
จากทีมหยัง
บอกไหม
หมายเลข3จากทีมหยัง
รู้จักซื้อทีมเดี๋ยวฟังปะ ซื้อทีมหยัง
บ่รู้ครับ
จากทีมหยังเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว
พูดคำว่า
คิก
โอ้ยตีตื้นขึ้นมาที่1คะแนน
คะแนน
ช้างน้อย
สร้าง
มาอีกแล้วสร้างมาอีกแล้ว
ทีมช้าง
ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร ชื่อเจน เจด เจดเดี๋ยวมีเจดนะครับผมสลิงเจดเจดเจดไปครับผมคุณพี่พร้อมนะครับผม พร้อมแล้วพูดว่า
คาราบาวคิก
เย้ ยังนะครับผม ตอนนี้หมายเลข3หมดหรือยังครับผม
หมดแล้วครับ3-5ทีมนะครับ
ขอหมายเลข4ของแต่ละทีมเลยจ้า
เข้าในยูทูบนะครับหรือว่าจะถ่ายทอดนะครับไปทางนะครับช่อง
ขอประกวดครับ
Facebook นะครับก็ได้ตามสบายเลยนะครับคุณพี่จ๋านะครับสำหรับทีมนักบอลนะครับ แต่ละทีมที่ตั้งชื่อมานะครับหัวหน้าทีมนะครับมาติดต่อรับนะครับรางวัล
ยาศรีกรนะครับให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลนะครับในวันนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับเชิญผู้มาทั้งคุณกันเลยเด้อเชิญนะครับถ่ายรูปกันครับ
ทีมแชมป์นั่งด้านหน้าเลยครับยังสวยๆนะครับ พร้อมนะครับผม
เชิญตอดมาฝั่ง ซ้ายมือผมหน่อยนะครับตอดมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ขยับฝั่งซ้ายมือหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวนั่งกันเลยพี่นักกีฬาครับผมผมจะพูดว่าแม่นเป้าก็โกพี่พูดว่าบาวแดงคิก ดังยาวๆเลยนะครับผม ขอถ่ายรูปกันสวยนะครับบาวแดงคิกชูสัญลักษณ์ของพวกก้อยของคาราบาวด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปกันเสร็จแล้วพร้อมนะครับผมพร้อมนะครับผม วิดีโอพร้อมกล้องพร้อมแม่นเป้าเข้าโกบาวแดงคิก
ขออีกหนึ่งรอบครับ
สวยครับผม
ขออีกหนึ่งรอบครับพี่ครับ
ขออีกรอบนะครับผมแม่นเป้าเข้าโกบาวแดงคิก และแชมป์ในปีนี้ผมได้แก่ทีมรวมดาราครับสำหรับต่อไป
ขอเรียนเชิญนะครับผู้จัดการส่วนฝ่ายปฏิบัติการการตลาดทีมสาวแดงคุณสุริยาศรีก้อนให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลให้กับทีมแชมป์ในวันนี้ครับ
ขอเรียนเชิญเลยคร
ขอเรียนัเชิญครับผม
บ
ถ่ายรูปเป็นสัญลักษณ์ร่วมกันนะครับ พี่น้องเขาเจอกันนะครับหลังจาก
ถ้าพร้อมแล้วขอแสดงความยินดีกับผู้แข่งขันแม่นเป้าเข้าโกบาวแดงคิก challenge ในปี 2023ได้แก่ทีมรวมดารา
แจกแล้วมาได้แจกจริงพอได้แจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้ว นะครับ
เป้าเข้าโกบาวแดงคิก